เหมือนจังหวะมันจะดีซะเหลือเกินนะครับโธมัสทูเคิ่ลเอาละสิพูดแย้มๆเหมือนสนใจคุมทีมในลาลิก้าสเปนซะอย่างนั้นนะครับ ฉะนั้นของโธมัสทูเคิ่ลนะครับกุนซือของไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยยอมรับว่าเขากลับมาให้ความสนใจคุมทีมนอกลีกบุนเดสลีกา พร้อมแสดงความชื่นชมลาลิก้าสเปนนะครับ ชาบี้ เอร์นันเดสครับเพิ่งประกาศอำลาบาร์ซ่าหลังจบฤดูกาลนี้และชื่อของทูเคิ่ลเนี่ยที่เหลือสัญญาที่ไบเยิร์นมิวนิกถึงปี 2025 ก็ถูกเชื่อมโยงเป็นหนึ่งในแคนดิเดตซะด้วยนะครับ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา 1 วันหลังคุมไบเยิร์นบุกชนะเอาส์บวกไป 3-2 นะครับตามหลังจากฝูงเหลือ 2 แต้ม ทูเคิ่ลเข้าร่วมงานพบปะกับแฟนบอลและเขาก็ให้สัมภาษณ์ถึงโอกาสเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ลาลิกาสเปนมาฟังสิ่งที่ โทมัสทูเคิ่ลได้พูดหน่อยเขาบอกว่า ตอนนี้สำหรับผมการคุมทีมในต่างแดนคือเรื่องที่น่าดึงดูดใจอีกครั้งแล้วประเทศสเปนก็มีลีกที่พิเศษ ผมยังเคยร่วมงานกับชาวสเปนหลายคนซึ่งจากมุมมองและประสบการณ์ส่วนตัวแล้วคาแรคเตอร์ของพวกเขาคือความมั่นใจอย่างมหาศาลเลย เมื่อพูดคุยกับเหล่าผู้เล่นชาวสเปนผมสัมผัสได้อย่างรวดเร็วว่าพวกเขาน่าสนใจแค่ไหนน่าไปเหมือนกันนะครับโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่โธมัสทูเคิ่ลนะบอกว่า แย้มสนใจคุมทีมในลาลิกาสเปนครับหลังจากที่ชาบี้ เอร์นันเดสครับจะลงจากตำแหน่งกุนซือของบาร์ซ่าหลังจบฤดูกาลนี้ไปนะครับโอ้โหทูเคิ่ลจะเอาอีกแล้วเหรอครับเนี่ย ก็ต้องมาตามนะครับว่าสถานการณ์ของโธมัสทูเคิ่ลจะเป็นยังไงครับ เอาไปเอามาไปคุมสเปนซะอย่างนั้นก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะมีข้อผูกมัดกับไบเยิร์นถึงปี 2025 แค่นั้นเองสำหรับโธมัสทูเคิ่ลจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม